สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กลับมาพ้อกับการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานล่างจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในยามบ่ายของมื้อวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สำหรับสภาพอากาศของภาคอีสานล่างเฮาในมื้อนี้จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ค่ะลมยังคงเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะโดยที่อุณหภูมิสูงสุดนะคะในบ่ายมื้อนี้คาดว่าจะอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสและอุณหภูมิต่ำสุดในมื้ออื่นเช้าคาดว่าจะอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ถัดมาเป็นคาดหมายลักษณะอากาศในมื้อวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายนภาคอีสานล่างของเฮาจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ลมยังคงเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะสำหรับอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นคาดว่าจะอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสและอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นคาดว่าจะอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ถัดมาในมื้อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนถึงมื้อวันที่ สอง ธันวาคมภาคอีสานล่างของเฮาจะมีอากาศเย็นในยามเช้ากับมีลมแห้งโดยที่มีฝนเล็กน้อยในบางแห่งค่ะประกอบกับมีอุณหภูมิลดลงนะคะ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ลมเป็นลมตะวัน ออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นจะลดลงเหลือ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสและอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นจะอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ สุดท้ายนี้นะคะจะขอฝากพ่อแม่พี่น้องดูแลเบิ่งแยงรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ไว้ด้วยสำหรับมื้อนี้ก็สิขอลาไปก่อนพ้อกันใหม่ในมื้ออื่นสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน